ตั้งแต่มันทำถนน มันน่าจะเสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้วถึงว่า
<laughs> เออ เราเราไม่เคยไปเดี๋ยวเราลองไปขึ้นทางนู้นดูขากลับมันจะได้ลงยาวๆไปพี่ จริงๆอ่ะมันลงนะขากลับอ่ะ ไอ้ตรงเขาลอยอ่ะไหลลงยาวๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาออกชากอไผ่แล้วก็ ออกไปอย่างเงี้ย แปดสิบโลแต่ถ้าเราจะเอาสักเจ็ดสิบโลเราก็ ไปเส้นไอ้บันดอนอ่ะไอ้เส้นนั้นได้เจ็ดสิบโล ได้อยู่
แปดสิบนี่หมายถึงว่าเรา
แปดสิบโลเราต้องไปบ้านค่ายพี่
เราเข้าคลอง หรือว่าเราไปเขาโบด
เออไปไปเขาโบสถ์ ออกทับมาเลย
ไปหนองลอกนู่นเลยนะ
ใช่
อากาศเป็นใจอย่างนี้จะให้ปั่นสี่สิบโลได้ไง
อ่าไม่รู้เลย <laughs> เราไม่ค่อยได้มาหรอกเส้นนี้เพราะว่า ไอ้ช่วงจากสี่แยกบางบุตรมา ถนนมันแคบไง แล้วสักพักมันก็จะขยายแต่ไม่รู้ว่าขยายช่วงไหนจำไม่ได้ละเพราะมันไม่ได้มา ไม่ค่อยได้มาบ่อย กับเส้นนี้เนาะ
วันนี้เราออกมาได้แล้วหนึ่งชั่วโมงเป็นระยะทางยี่สิบสองกิโล
ขึ้นเขาแล้วถึงเดี๋ยวเราก็เลี้ยวขวาแล้ว
ต่อก็มีเอาวะ มาเลยมาเลยมาเลย มาเลยมาเลย
<laughs> มาจริง
ถนนสวยจริง
ถนนสวยจริง
เหนื่อยจริง
เหนื่อยจริง แลกมากับความเหนื่อย ถนนใหม่ๆ เฮ้อ สวัสดีครับ เราจะขึ้นเนินกันแล้ว
โอ้ขึ้นมาตั้งแต่สิบห้าโลจนยี่สิบแปดโลแล้วเนี่ย
เอาละ <laughs> เออกิโลนะ สิบกว่าโลแล้วเนาะ
ยี่สิบ ยี่สิบแปดโลสิบกว่าโลแล้วยังขึ้นอีก
เออ
นี่ก็สูงหน่อย
ค่อยๆปรับ เกียร์นะ เพราะว่า มันโซ่จะขาด ตกไปนี่เจ็บเลยเนี่ยเต็งออกมาริมๆไอออกมาตรงนี้หน่อย ปรับเลยยังไงก็ค่อยๆขึ้นอยู่แล้ว เออ เอาเรื่องอยู่ แต่มันไม่ สูงมาก เมื่อก่อนมันดู ทางแคบๆนี่ก็พอไปได้อยู่หรอก
สี่
ยาวงั้นเว้ย
แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์
เท่าไหร่นะ
แปดสิบสี่
เจ็ดจุดสี่
แปด
แปดจุดสี่ เราจอดนี้ตัวเล็ก เดี๋ยวข้ามช่องนี้ไป
ไปไหนกันคะ
ไป
เข้าไปบ้านเพื่อนตรงนี้ครับ
อ๋อ
ร้านกาแฟข้างใน
อ๋อเหมือนกันนะคะ
อีกกิโลไปตรงเนี้ยไม่กี่โลมั้ง เขาช่องลมเขาลอย
ปิดแยกกันเลยนะ
ใช่ ฟังเสียงฟังเสียงน้องทะเลาะกันหรือคุยกันวะ
ทะเลาะยังคู่
เออ เดี๋ยวเรามาอีกสักหนึ่งปีหรือสองปีข้างหน้าตรงนี้ก็ต้นใหญ่ละ บรรยากาศแบบนี้ก็จะไม่เห็นอีกแล้ว แล้วพอฝั่งนี้อันนั้น เขาก็พอมันแก่เขาก็ตัดออก บรรยากาศมันก็เปลี่ยนไป
ตัดขายต้น
เออ จบเลย
แล้ว
เออ
ไม่ทันมองเลยไม่ทัน
ยังว่าอยู่
มองไม่ออก
เห็นข้างหลัง ก็เลยเบรก
ต้นไม้มันต้นไม้มันสูงมันบัง
เอา
อะไรนะพี่ตั้ม ไข่ลวกไข่ดาวไข่อะไร
ไข่ลวกกับไข่กระทะ กินสองไข่เลย
ไม่เอาข้าวเหรอ
พี่เอา ดีครับ
สวัสดีครับ ทำไมหูมันละอย่าง
อืมน่าจะสักพักมันก็จะตัวแยกกับหัว
มีผสมอ่ะ ขดลวด
จะเอาอะไร จะเอาอะไรเนี่ย จะเอาอะไรเนี่ย หืมจะเอาอะไร โอ้โห
มาตรฐานจริงๆนะไข่ลวกเขา
สุดยอด สุดยอด
อืม
มันเยอะมาก
ต้องใช้พลังงาน
อืมแล้วเขากินแค่นี้เขาก็พอแล้วไง
อืม อืม อ่า <laughs> ไว้กินกาแฟ
อืม
จ้ะจ้ะ
ไอ้งุ้น อ๋อ <laughs> สามสิบสองกิโล สามสองสามห้าวะสามสองไง สามสองกิโล ปั่นกลับนะครับ แล้วก็ คงไม่แวะแล้วแหละ เดี๋ยว กลับบ้านเลยแล้วกัน ตามเส้นทางนะครับ เขาลอย จะเป็นทางแบบ โรลลิ่งแล้ว ลงยาวๆ <laughs> ไป คณะเดินทาง <laughs>
อยากเป็นในนี้เลยนะ
โอเคหันนิดนึง โอเค
ออลิปโป้อเลปโป้
สตรอเบอรี่ด้วย
บูเลมอน
ไหนบลูเลมอนอยู่ไหน
ผมเอาแล้วนะ เอาไม่เอาละเอานี้เอานี้ เอานี้เอาละเอาไปแล้วเอานู่นไปแล้ว เข้าคนละ
แปดสิบจุดสอง
แปดสิบวะ
แปดสิบจุดสอง
เออ โอ้ยร้อนเลย
แปดสิบตามเป้า
แปดสิบตามเป้า โอเค <laughs> โอเควันนี้กับระยะทาง แปดสิบกิโลนะครับ ไว้เจอกันใน คลิปต่อไปนะครับผมเราวันรัตแล้วก็พี่ต้อมไปก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ